สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม ต้องการหินคุกสั่งได้ครับผม สีออกจากโรงโม่ใหม่ๆเลยครับผม สั่งได้ครับสั่งได้ราคาไม่แพงราคาเบาๆครับผม สนใจทักแชทเข้ามาได้ครับผม พี่น้อง FC ช่วงนี้ฝนตก หน้าบ้านแฉะ หน้าบ้านมีน้ำขัง สนใจสั่งได้เลยครับ ยินดี รับใช้บริการครับผม พี่น้อง FC ซอยอุดหนุนกันนะครับผม ถ้ามีผู้ใดต้องการ สนใจสั่งได้ครับ โทรมาสอบถามราคาครับมีหลายราคามักถูกสุดก็มีราคา ขึ้นมากะ หินกะงามกะราคาก็ขึ้นมาอีกนิดหน่อยถูกสุดราคาถูกสุดก็มีครับผม มาสอบถามราคาได้ครับ ราคา มีหลายราคาครับผมผู้ใดมักของถือกะ สนใจสั่งได้ครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ครับ สวัสดีครับ สั่งได้ครับผม